ถ้าใครต้องการหาปรอทสำหรับวัดอุณหภูมินะครับ หรือวัดไข้ที่มีความแม่นยำสูงนะครับ และก็เป็นที่น่าเชื่อถือนะครับ มีใช้กันตามโรงพยาบาลหรือคลินิกต่างๆนะครับ ก็ต้องแบรนด์นี้นะครับ Terumo นะครับ ตัวนี้นะครับ ร้านที่ผมซื้อก็จะเป็นร้านที่อยู่ในลิงก์นะครับ ก็คือจะราคาสูงกว่าร้านอื่นนะครับ แต่มีการรับประกันถึง สอง ปีนะครับ แถมมีใบรับประกันให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาจะใช้ก็เปิดออกมานะครับ พอดึงออกจากตรงนี้ตัวเลขก็จะขึ้น มานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการวัดสั้นมากนะครับ ใช้เวลาในการวัดสั้นมาก น่าจะประมาณครึ่งนาทีนะครับ ก็ได้ผลแล้วนะครับ ที่รวดเร็วและแม่นยำนะครับ ถ้ายิ่งเป็นใช้กับเด็กนี่จะค่อนข้างเหมาะสมมากนะครับ หรือว่าจะใช้กับทุกเพศทุกวัยนะครับ แถมร้านนี้มีการรับประกันถึง สอง ปีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองสั่งซื้อได้นะครับ